นี่ อันนี้เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวแพนสิพาอ้อมเบิ่ง ย่างอ้อมเบิ่ง เอาแค่นี้ก่อน <laughs> นี่มื้อนี้เฝ้าสร้างอยู่ผู้เดียว คุณพ่อบ้านเพิ่นไปเฮ็ดงานโรงงานแล้วมื้อนี้ พู้นวันอาทิตย์พู้นเพิ่นค่อยได้มาอีก มันย่างออกไกลบ่ได้มันติดหัว นี่ อันนี้เศษเมทัลชีทเหลือ นี่ อันนี้เดี๋ยว พวกแพนสิเอาไปเฮ็ดโรงหนูต่อนี่แหละต่อหลังบ้าน ถมดินลาดปูน แล้วก็จะเฮ็ดโรงเลี้ยงหนู เดี๋ยวอันนี้ท้ายติดก่อน อู้ตกตก เสร็จแล้ว ก็บอกเสร็จแล้ว นี่ อันนี้เขาก็ก่อบล็อกเสร็จแล้ว นี่ อันนี้เดี๋ยวแพนสิพาเขามาเบิ่งห้องนอน นี่ประตู นี่ นี่ฟังหน้าต่าง นี่
ช่างมาไวใช่ไหม
โอ้สร้างกินข้าว พอได้ย่อยคือยัง ยังบ่แห้งดอก นี่ นี่
แม่งสองถุงนี่จะได้สาบงานแล้วหรอวะ
นี่
นาได้นาได้ป่ะ ฮะ นานี่ก็ได้ ที่พ่อบอกว่าเออมันจับอะไรดิ มันได้จับเสียม เอาไม่ได้จับเสียมนะ เออ จับเสียม
เดี๋ยวคลิปหน้าแพนสิพามาเบิ่งเพิ่นฉาบห้องน้ำอีกรอบนึงจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนจ้า